ไม่เอ่ยไม่พูดอะไร เพราะถึงยังไงเธอก็ลืม เขาก็ร้องทุกวันละ ห้องนี้บอกเมื่อวานก็ห้องบอกว่าสวัสดีแม่คนสวย สวัสดีน้องนิวนาวคนสวยนะจ๊ะ อยากจะขอ เพียงเท่านี้ เราดูแม้กระทั่งโฆษณาขั้นในบ้านเพื่อน ดูให้เป็นดูให้ถูกวิธี มาเลย ประตูได้ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ แดง ยายาวจะลำลาเลยเด้อรู้สึกว่า ได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วด้วยรู้สึกว่า คุณพี่ชาชีขอบคุณครับผมที่มาส่งกำลังใจให้เปิดดวงตาให้ขอบคุณมากมายครับขอบคุณครับผม เสียแรงคอยท่าข้าเจ้าฮักจริงยิ่งกว่าสิ่งใด นิ่งหมดเลยไม่ใช่ว่ายายาวได้เพชรสีชมพูและเหรียญวิ่งนะเพชรสีชมพูก็คือต่างหากมันเป็นรายได้อีกต่างหากนะมันก็เป็นแค่เซน น้องทู ยายาวขออนุญาตเรียกน้องทูเนาะน้องทูพิมพ์ชัยน้องทูพิมพ์ชัยได้เพชรสีชมพูไหมคะได้เพชรสีชมพูก็เลย เป็นว่ายกเลิกโบนัสไปนะคะโบนัสยายาวก็ไม่ได้หรอก ก็มารวมตรงเพชรสีนี่เล่นแรง <laughs> มาแป๊บเดียวรับโทรศัพท์ก่อนได้ไหมเชิญค่ะ เข้าเล่นเลียวเล่นเป็น creator อ่ะ สวัสดีค่ะคนแปลกหน้า <laughs> นิวนาส่งบ้านกันหลานสาวเขา สร้างบ้านเสร็จแล้วเขาวันนี้เขารับมอบบ้านกัน เรียกไปกินข้าวตั้งแต่9 โมง 10 โมงยาวๆยัง ความ ถูกต้องความไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ AI เขาจะพิจารณาอยู่ใช่ไหม น้องทูก็ยังไม่ได้ก็ประมาณนั้นล่ะน้องทูลงคลิปสั้นคลิปยาวเช้าเที่ยงเย็นคู่กันนั่นแหละขยันดูคลิปเพื่อนขยันดูโฆษณาให้เพื่อน แม้กระทั่งโฆษณาขั้นในรายการเดียวก็ดู นะคะในแพลตฟอร์มของ Reel เนี่ย Reel เนี่ยช่อง Reel เนี่ยเพจ Facebook เนี่ยนะคะ creator นอนคนนี้ตามสบาย เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ นนเหรอ สาวฝั่งโขง ไปแตะออกหน้าหลักเสร็จแล้วแม่เหลืองก็ไปจิ้มจิ้ม จิ้มกดไลค์ให้โฆษณาเขานะคะ กดไลค์ให้โฆษณาเขาให้ หากแม่ยังทุกข์มีทุกข์ใจเจ็บแค่ไหนบอกใจห้ามถอย พอเสด็จเพื่อเชิญเสด็จไปเลย <laughs> เนี่ยแหละคนเราเนี่ย แทนที่ค่ะขอโทษนะคะที่ใช้คำพูดแบบนี้ เพราะว่า คลิปยาวๆอ่ะมันตะมุตะมินะ เพื่อนแทบจะไม่ดูให้เลยคู่กับบ่มี ทุกข์แล้วมาทุกข์เทนอตั้งแต่พ่อรอแฟนพ่อสักทีหลังมีตั้งแต่มัดกาดำหน้าจนแขนเป็นไก่แพลตฟอร์มของเรียวเนี่ยรีวเนี่ยช่องรีวเนี่ยเพจ เฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ creator เห็นเขายิ้มเหมือนเย้ยผ่านเลยไป น้ำตาไหลลินร่วงช้ำหรือดี ขอบคุณค่ะ คนหลังยังคอยยายถนัดเลย เนื้อเพลงคนหลังยังคอย สาวชนะจึงน้องบ่มีไผมองมาจ้องมาหา บ้านอยู่เมืองอุบลบ่มีคนเมตตาคอยเป็นสาวนาก็กดคำว่าใช่ มันจะมีใช่กับคำว่าไม่ใช่ จบ แล้วก็ไปออกไปหน้าหลักเลยค่ะ ขยันดูคลิปเพื่อน ขยันดูโฆษณาให้เพื่อน แม้กระทั่งโฆษณาขั้นในรายการเดียวก็ดู นะคะเราก็ได้เพิ่มนะคะ เป็นมันคงจะเพราะเรา ยายาวเป็นคนตรงต่อเวลาเนาะ ลงคลิปต่ออย่างเงี้ยเขาก็จะมีพิเศษตรงนั้นให้ยายาวแต่คนอื่นที่ยังไม่ผ่านที่เขาได้ไปกลับกลายไปได้เป็นตั้งเครื่องเป็น เสียดายปรางก่อนเคยแนบข้างเดี๋ยวนี้เขาไกล โอ้ สวัสดีจ้าพุทธามาลีซึ่งโอเคโอเคเดี๋ยวจัดให้ สายนาทีลินรัง น้องนิวนาวสวัสดีค่ะ คุณยายเหลืองสีสันงามนะคะ น้องนิวนาวสวัสดีค่ะ พี่ทูพิมพ์ชัย2-3 วันติดอะ เหรียญวิ่งดีมาก เพราะว่ายายาวก็ดูคลิปโฆษณาให้เพื่อนถูกลักษณะวิธีดูให้เขาเราก็ได้ เขาได้เราได้ เพื่อนเขามาเหนื่อยมาเฝ้าคุณเหนื่อยขนาดไหน แล้วคุณจะมาทิ้งไป คุณก็ต้องนึกถึงตอนนั้นด้วยนะเขามานั่งเฝ้าคุณเป็นชั่วโมงชั่วโมงมีภาพนิ่ง เช้าเที่ยงเย็น ภาพนิ่งยายาวก็ไม่เคยลงสเปะสปะยายาวไม่เคยจริงๆยายาวเดือนแรกยายาวแต่ละเมื่อต้องจดเนื้อเพลงไว้เนาะ ต้องจดเนื้อเพลงแล้วก็จบเพลงนี้ก็ขอเพลงนั้นเลยอย่างเงี้ย เอาให้เต็มที่รับรองไม่มีฉันไปกวนใจ แต่หากเธอมีสักนิดในแพลตฟอร์มของครีเอเตอร์ว่างั้นเถอะยายาคิดว่าน่าจะเป็นอันองค์การเดียวกันอ่ะจะไม่มีคำว่าAI แต่ละบ้านไม่เหมือนกันอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ นะเพื่อนเขามาเหนื่อยมาเฝ้าคุณเหนื่อยขนาดไหน แล้วคุณจะมาทิ้งไปคุณก็ต้องนึกถึงตอนนั้นด้วยนะเขามานั่งเฝ้าคุณเป็นชั่วโมงชั่วโมงชมพูอย่างเดียวก็น้อยคนนะคนที่ผ่านแล้วจะได้เพชรสีชมพูนะคะผ่านเรียวผ่าน stream แล้วก็มาผ่าน story แดงเถื่องนี่เข้าไปเลยค่ะส่งเข้าไปทักทายส่งคอมเมนต์ 2-3 คอมเมนต์ทักทายเป็นพิธีถ้าเรามีธุระไป ยายแดงก็ลองร้องมั่งสิ เดี๋ยวนี้ระบบเขาแปลกๆอย่างขำอย่างฮาเมื่อวานยายแดงเมื่อวานนั่น เพื่อนเพื่อนนั่นแหละ อย่าไปตั้งหน้าตั้งตาดูแต่โฆษณาก็ไม่ได้นะต้องดูให้เพื่อนให้ทั่วถึงด้วย ดูว่าเราจะดูกี่คลิปเล่นเรียวเล่นเป็นครีเอเตอร์อ่ะ สวัสดีค่ะคนแปลกหน้า <laughs> นิวนาว่ามันไส้มาเอิญจะเดินหรือว่าจะนั่งเหมือนพี่จะสั่งสะกิดหัวใจ นี่น้อยคิดถึงคนเป็นเมื่ออยากหาไปบ้านเพื่อนเขาจะมาหาเราไม่มาหาเรายายเยาไม่สนใจ ขอให้ยายเยาไปคิดถึงตัวเบ้อเร่อเลย คิดถึงยายมากเลยบอกว่ารักรักเธอสักหมื่นพันครั้งสิ่งที่รับฟังมีเพียงท่านเทวดา ก็ยังเดือดร้อนแม่พร่ำสอนก่อนไกลบ้านมา สายตาแม่ก็ได้แล้วแม่เหลืองยังไม่ได้ตั้งค่าแม่เหลืองก็จะเป็นรายได้ที่สะสมไว้พอเราได้ตั้งค่าอย่างเงี้ยเขาก็จะเอามารวมให้เราเอามาประมวลผลให้เรา จบไปแล้วนะคะทุกคน เราจะไม่เข้าท่อนฮุกท่อนฮักกันนะคะ ม่วนหลายค่ะเสียแล้วดวงใจ ยายเยานิวนามีเพลงมาให้ร้อง ส่งมาเลยค่ะ ลอยค่อยพร้อมกันนี้พี่นี้นี่จากน้องสิหวนพ่อบ่นอเสียงอดตอนก็ไพสิกันตกใจตามมันมองมาจ้องมาหาบ้านอยู่เมืองอุบล บ่มีคนเมตตามาเป็นสาวนาคู่กับบ่มี จะโดนไม่โดนล่ะนิวนาเอ้ยหลายช็อตเลยเนี่ยมันจะผิดนโยบายอะไรกฎชุมชนอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับนะคะยายเยายืนยันตัวตนเฉยๆค่ะผิด คุณจะไม่มีโอกาสได้ตั้งค่าเร็วขึ้น นะคะ มันเนื้อหาเดียวกันเพื่อนชมคลิปเก็บซ่อนทันทีนะคะ เจ้าของบ้านเขาก็จะไม่เห็นเรา ปูนจริงหนอ ข้าเจ้าเฝ้ารอเฝ้าคอยฮักอ้าย ฟังอยู่ เชิญลงมาได้นะคะ ทีนี้เขาบอกว่ามันไม่ใช่ AI เกิดแต่ละบ้านไม่เหมือนแบบจากเมื่อก่อนยายเยาอยู่ครึ่งต่อครึ่งจนท้อน่ะ อะไรอ่ะ จะครึ่งปีแล้ว สตรีมอ่ะ ผ่านสตรีมตั้งแต่ 12 ธันวาใช่ไหม ไม่ค่อยได้ร้องนะเพลงนี้ แต่น้องคนนั้นเขาก็จี้อยากเห็นนะเนาะ อยากรู้ว่าจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็คือเรื่องจริง ขอเอ่ยชื่อเนาะ คุณไก่ นิกเนมนะ นิกเนมไก่ เมื่อวานไปเจอบ้านเพื่อน เขาได้ตั้งค่าจริงๆ ค่ะ อ๋อ โอเค เนื้อเพลงเมื่อไหร่จะพอ เห็นไหม น่ารักไหม ไม่ค่อยอยากให้ยายพูดอะไรแบบ เป็นโบนัสพิเศษนะคะ เป็นโบนัสพิเศษถ้าได้เนี่ย แม่เหลืองจะได้ผ่านตั้งค่าทุกอย่างเลย แม่เหลืองผ่านเลยแหละเนี่ย ทีนี้แม่เหลืองที่เราลง